สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานพานแว่นฟ้าครอบไตรนะคะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ของเราก็จะมีเป็น กระดาษ กากเพชรพิมพ์ตัดสำเร็จนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นระฆัง พลาสติกสีทอง แล้วก็ เลื่อมใบไม้ กุหลาบที่พับสำเร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวประดับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเทป ลายนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีเป็น ปืนยิงกาวค่ะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราพับลงมาสี่ด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ส่วนด้านบนนี้ให้เราดูตรงมุม จะมีมุมสองข้างเนาะ ให้เราพับ ลงมาให้เท่ากัน ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วให้เราเอาชั้นนี้เข้ามาแบบนี้ พับลงมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เขา แบบ นี่ ให้มันซ้อนกันแบบนี้เนาะ ให้เรามาดูตรงมุมนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย เวลาเราพับเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากัน ให้เราพับเข้ามาอีก ให้เขาแบบ ชิดกัน แล้วก็ปรับ ค่อยๆปรับเนาะ นี่ค่ะ พอเราเริ่ม ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีด้านฝั่งหนึ่งจะมีสั้นมียาวเนาะ ให้เราเอา ด้านยาวลงก่อน เดี๋ยวเราทากาวก่อน ทากาว หรือว่าเราจะทาตรงนี้ก็ได้ ทามุมนี้ มุมนี้กับมุมนี้นะ ตอนเวลาเราพับลงมานะ ให้เราดูสังเกตดูตรงนี้ ว่ามันชิดหรือยัง ด้านนี้ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วให้เราใส่เหรียญ ไปในขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือใส่เหรียญ ใส่ได้ถึงเหรียญ10เลยนะ ใส่ได้ เราจะเอาไว้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เนาะ แล้วให้เราทากาว อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเวลาเราทากาวเราจะทาแบบทีเดียวก็ได้ อย่างนี้ ทาจะเป็นมุมตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วให้เราพับลงมา จับให้เขาแนบกันแล้วก็พับลงมาแบบนี้ จะดูฝั่งนี้ด้วย ว่าเขาชิดกันหรือยัง นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ระฆังตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันก็จะใส่ตรงรูนี้พอดี ซึ่งความสูงความยาวเนี่ยเราก็กะเอา ซึ่งเราทำแรกๆเราอาจจะยังกะยากว่าจะ รูตรงนี้จะกว้างหรือว่าจะแคบขนาดไหนเนาะ มันจะกะยากนิดนึง แต่พอเราเริ่มทำไปหลายๆชิ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มกะได้แล้วว่าเราจะต้องพับประมาณไหน ที่มันจะพอดีระฆัง ของนั้นก็จะประมาณนี้เนาะ รอให้กาวแห้งก่อน แล้วเราก็มาประดับกันเลยค่ะ ตัวนี้ ทากาวตรง มุมด้านล่างนี้เลยค่ะ เริ่มจากมุมตรงนี้แล้วก็ลากยาวออกมา เวลาเราวางเทปตัวนี้ก็ให้เขากึ่งกลาง วางกึ่งกลางของมุมพอดี ตรงขอบ โอเค ครบทั้ง4ด้านแล้วเนาะ เราก็ตัด ออก และตรงที่ประดับด้านบนนางจะใช้เป็นเลื่อม ฝั่งละ3ชิ้นนะ ตอนเวลานางประดิษฐ์นางจะไม่วางแนบลงไปเนาะ จะให้มันแบบเนี่ย ให้มันกระดกขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะสวยกว่า นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งหนึ่ง ทากาว นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบชี้ๆขึ้นแบบนี้นะสองข้าง แล้วคราวนี้ก็ให้เราใช้ดอกกุหลาบหยอดกาวลงก่อน มันจะใช้เป็น3ดอกนะคะโอเค เสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนางด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้นางขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ